สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของ อ่า การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกการลบนะครับ เศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป และที่สำคัญเป็นกำลังใจในในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบกันนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่า มีปุ๋ยเศษห้าส่วนหกของกระสอบนะครับ แต่ใช้ไปแล้วเศษเจ็ดส่วนสิบของกระสอบนะครับ จะเหลือปุ๋ยเป็นเศษส่วนเท่าใดของกระสอบนะครับ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์กันนะครับ หลังจากที่เราอ่านโจทย์แล้ว โจทย์ถามหาอะไรนะครับ โจทย์ถามว่าอะไรครับ เหลือปุ๋ยเป็นเศษส่วนเท่าใดของกระสอบใช่ไหมครับ อ่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามก็คือ อ่า เหลือปุ๋ยนะครับ เป็น เศษส่วน เท่าใดของ กระสอบนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองครับ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ อ่า สิ่งที่โจทย์บอกให้เราทราบก็คือ มีปุ๋ยอยู่เศษห้าส่วนหกของกระสอบใช่ไหมครับ อ่า มี ปุ๋ยนะครับ อยู่ เศษห้าส่วนหก ของกระสอบ อ่า หรือจะว่ามีปุ๋ยเศษห้าส่วนหกของกระสอบเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนซอเสือใหม่ก่อน แล้วโจทย์ยังบอกอะไรเราอีกครับ อ่า โจทย์บอกว่าใช้ไปแล้วเศษเจ็ดส่วนสิบของกระสอบใช่ไหมครับ อ่า ประเด็นที่สอง ใช้ ไปแล้ว เศษเจ็ดส่วนสิบ ของกระสอบ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานะครับ โจทย์บอกเรา อ่า ก็คือมีปุ๋ยเศษห้าส่วนหกของกระสอบ แล้วก็ใช้ไปแล้วเศษเจ็ดส่วนสิบของกระสอบนะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ หาคำตอบได้อย่างไรเพราะเหตุใดนะครับ อ่า ครูอุ้มจะใช้แผนภาพในการเป็นแนวทางในการหาคำตอบให้กับนักเรียนนะครับ อ่า ขอใช้ อ่า สีแดง สีแดงวาดเลยแล้วกัน อ่า อันนี้จะแทนปุ๋ยนะครับ อ่า เบี้ยว อันนี้จะแทนปุ๋ยนะครับ ชื่อ อันนี้คือปุ๋ยทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยทั้งหมด อ่า ปุ๋ยทั้งหมดก็คือ มีปุ๋ย เศษห้าส่วนหก ของกระสอบ นะครับ อ่ะ นี่คือ ปุ๋ยทั้งหมดนะครับ ชึบ อ่ะ ทีนี้ใช้ไปแล้วเศษเจ็ดส่วนสิบของกระสอบนะครับ ใช้ไปแล้ว ชึบ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ เศษเจ็ดส่วนสิบของกระสอบ อ่ะ ใช้ไปแล้วขอเป็นสี แดงเลยแล้วกันนะครับ ชึบ อ่ะ ส่วนที่เหลือ อ่ะ คงเป็นสีเขียว อ่ะ ที่เหลือคือยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือ เหลือปุ๋ยนะครับ เหลือปุ๋ย ส่วนที่ใช้ไปนะครับ อันนี้ใช้ไปแล้ว อ่ะ ใช้ไปแล้วเดี๋ยวพอพอมองภาพออกไหมครับ อ่า พอได้แนวทางการหาคำตอบนะครับ ก็คือปุ๋ยทั้งหมดมีเศษห้าส่วนหกของกระสอบนะครับ ใช้ไปแทนด้วยสีแดงนะครับ และปุ๋ยที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ดังนั้น จะเหลือปุ๋ย ใช่ไหมครับ จะเหลือปุ๋ย เราก็ต้องเอาเศษ อะไรครับ เศษห้าส่วนหกนะครับ ลบด้วย เศษเจ็ดส่วน สิบ ของกระสอบ ของกระสอบนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการหาคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ ข้อที่สี่ โจทย์ถามว่าได้คำตอบเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขอใช้ปากกาสีแดงในการคิดคำนวณให้นักเรียนดูด้วยนะครับ ก็จะเป็น เศษ ห้าส่วนหกนะครับ ลบ เศษเจ็ดส่วนสิบ จะลบจะบวกกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ ผมจะทำตัวส่วนให้เป็น สามสิบ นะครับ ก็คือ ห้า คูณ ห้าส่วนหก คูณอะไรถึงจะได้ สามสิบ ครับ ก็คือคูณ ห้า ใช่ไหมครับ นักเรียนหลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องทำให้เป็น สามสิบ นะครับ ก็คือ เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยวิธีการตั้งหารก็คือหาคอรนอใช่ไหมครับ ไหนๆก็ พาทำแล้วพาดูเลยแล้วกันนะครับ อะไรที่หาร ห้า กับ หก กับ สิบ ได้นะครับ อะไรที่หาร หก กับ สิบ ได้ก็คือ สอง ได้ไหมครับ สอง ได้นะครับ สอง สาม เป็น หก สอง ห้า เป็น สิบ หารต่อไม่ได้เราก็เอา สอง คูณ สาม คูณ ห้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ นะครับ ที่มาของว่าเราจะทำส่วนให้เป็น สามสิบ ยังไงนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ ก็คือเอาเศษ ห้า ส่วนหก ลบเศษ เจ็ด ส่วนสิบ ทำตัวส่วนให้เป็น สามสิบ เศษ ห้า ส่วนหก ก็เอา ห้า มาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเป็น สามสิบ นะครับ ลบด้วยเศษ เจ็ด ส่วนสิบ เศษ เจ็ด ส่วนสิบ เราก็ต้องเอา สาม มาคูณนะครับ ทั้งตัวส่วนแล้วก็ตัวเศษนะครับ เพื่อให้ตัวส่วนเป็น สามสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบ ลบ สาม คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สามสิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษ สี่ ส่วน สามสิบ อ่า หรือเท่ากับ อ่า มันตัดทอนได้นี่ใช่ไหมครับ อ่า เราก็เอา อะไรตัดทอนครับ เอา สอง มาตัดใช่ไหมครับ สอง สอง เป็น สี่ สอง สิบห้า เป็น สามสิบ นะครับ ก็จะ เหลือเศษ สอง ส่วน สิบห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เราก็จะตอบได้ว่าได้คำตอบก็คือ เศษ สี่ ส่วน สามสิบ อ่า หรือ ที่เราตัดทอนมาก็คือเศษ สอง ส่วนด้วย สิบห้า นะครับ ของกระสอบ อ่า ของกระสอบ นะครับ อ่า ผมขอลบส่วนที่ไม่ใช้ออกแล้วกัน ชืบนะครับ ต่อไปนะครับ สรุปคำตอบได้อย่างไร สรุปคำตอบได้อย่างไรครับ ก็คือ จะเหลือปุ๋ย จะเหลือปุ๋ยเป็นเศษ สอง ส่วน สิบห้า ของกระสอบใช่ไหมครับ จะ เหลือปุ๋ยนะครับ เป็น เศษสองส่วนสิบห้า ของกระสอบ นะครับ ต่อมาก็คือการตรวจสอบคำตอบทำได้อย่างไรนะครับ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ ของการบวก และการลบเศษส่วนนะครับ ก็คือจำนวนปุ๋ยที่เหลือ เป็นเศษสองส่วน สิบห้าใช่ไหมครับ ก่อนหน้า ซึ่งก่อนหน้าใช้ไปเศษเจ็ดส่วนสิบนะครับ เราก็ต้องเอาเศษสองส่วนสิบห้านะครับ มาบวกกับเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสิบ เพื่อให้ รู้ว่ามันเท่ากับปุ๋ยที่มีอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่านะครับ เอาเศษ สองส่วนสิบห้า บวกกับ เศษ เจ็ดส่วนสิบนะครับ ให้มันได้เท่ากับ ปุ๋ย ที่มีอยู่ อ่า ซึ่งปุ๋ยที่มีอยู่ก็คือ อ่า คู่วงเล็บให้ก็คือเศษห้าส่วนหก ใช่ไหมครับ ของกระสอบ นะครับ อ่า ลองบวกดูซิจะได้เท่ากับตัวนี้ไหมนะครับ อ่า เราก็มา ลองดูนะครับ อ่า แสดงว่า แสดงว่านะครับ เดิม มีปุ๋ยอยู่ทั้งหมด เดิมมีปุ๋ยอยู่ทั้งหมด เศษสองส่วนสิบห้าบวกกับ เศษเจ็ดส่วนสิบนะครับ ก็จะได้คือเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เราก็ทำตัวส่วนให้เป็น สามสิบนะครับ อ่า ทำไมถึงเป็น สามสิบ มาดูกัน ตอนนี้ตัวส่วนเป็น สิบห้า กับ สิบ อะไรที่หารทั้ง สิบห้า และ สิบ ได้ลงตัวเอา ห้า ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง เป็น สิบ หารต่อไม่ได้ก็จะเป็น ห้า คูณ สาม คูณ สอง ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ นะครับ เศษสองส่วนสิบห้า ก็ต้องเอา สอง มาคูณตัวส่วนนะครับ ถ้า สอง คูณตัวส่วนก็ต้องคูณตัวเศษด้วย บวกกับเศษเจ็ดส่วนสิบ ต้องการส่วนเป็น สามสิบ ก็ต้องเอา สาม มาคูณใช่ไหมครับ คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยของกระสอบ ก็จะได้เท่ากับ สองคูณสองเป็น สี่ ส่วนด้วย สามสิบ บวกกับ เจ็ดคูณสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สามสิบ นะครับ ของกระสอบ อ่ะ ก็จะได้เท่ากับ อ่า ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษบวกกันได้เลย ก็จะได้เป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบ ของกระสอบ อ่ะ เราก็ต้องตัดทอนใช่ไหมครับ อ่า อะไรตัดได้ครับ ห้า นะครับ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ นะครับ ก็จะเหลือเป็นเศษ ห้าส่วนหก ของกระสอบ ตรงไหมครับ อ่า ก็ตรงกับที่ตัวตั้งนะครับ ก็คือมี คือปุ๋ยที่มีอยู่ตั้งแต่ตอนแรกก็คือเศษห้าส่วนหกของกระสอบนะครับ ดังนั้นคำตอบเศษห้าส่วนหกของกระสอบซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ อ่า ก็แสดงว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นเศษห้าส่วนหกของกระสอบ อ่า นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ อ่า สอดคล้องกับโจทย์นะครับ ก็แสดงว่า อ่า เศษสองส่วนสิบห้านะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อที่สองนะครับ ครูขอตัดไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป ฝากนักเรียนช่วยติดตามด้วย สวัสดีครับ